สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ จะมาแนะนำการสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์กันค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรสำหรับการสอบปฏิบัติ เพื่อขอรับใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์นั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ จะมีท่าบังคับในการสอบทั้งหมด สาม ท่าคือ ท่าแรกคือการขับรถโดยปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจร ให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ พร้อมกับปฏิบัติตามป้ายบอกทางจราจรให้ถูกต้อง ท่าที่สองการขับรถทรงตัวบนทางแคบ ให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในทางแคบ หรือสะพานไม้แคบๆ ซึ่งกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ สาม เมตร ให้ขับขี่ทรงตัวไปจนสุดทาง โดยที่ไม่พักรถหรือหยุดรถ ท่าที่สาม การขับรถหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตร ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการขับซิกแซก โดยไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางใดๆ สุดท้าย เมื่อสอบผ่านทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถชำระค่าธรรมเนียม ถ่ายรูปพิมพ์ใบอนุญาต และขอรับใบขับขี่ได้เลยค่ะ